ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย เย้
เฮ้ย ตอนนี้เจอ Friday เจสัน นี่มันเจสัน Friday 13 นี่นา Friday the 13 ที่ด่า โอเคกดไม่ได้ก็ไม่กดกูไม่กดก็ได้ นี่มากด E ดีกว่าเลยครับ เราเก็บของกันนะครับสวัสดีวันนี้นะเรามาเก็บของกันนะ เราได้มีดมาด้วย เราได้มีดมาด้วยแล้วครับ ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ฉันต้องแอบฆาตกรใช่ไหม วันนี้นะฮะเราจะไปตามล่าฆาตกรกัน หรือฆาตกรจะตามล่าเราก็เดี๋ยวคอยดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ไปครับมุดรูอ้าว กูได้เสียงแบบนะเหมือนมีคนตีกันมาข้างหน้าอยู่นะได้ยินเสียงอยู่นะ ได้ยินเสียงมีคนตีกันข้างหน้านะเมื่อกี้นะได้ยินหรอกูไม่ได้ยินเหรอ โอ้เชี่ย นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god ฉันเจออะไรอยู่ข้างบนนั้นหรือเปล่า ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 ไอ้นี่อีกแล้วเหรอกูเจอไอ้คนแต่งตัวแบบนี้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย help me ฉันมาช่วยแล้วเพื่อนไม่ต้องห่วงฉันมาช่วยนายแล้ว ฉันมาช่วยนายแล้วแล้วก็ช่วยกูด้วยนะได้ยินเสียงแล้ว เก็บโทรศัพท์ เพื่อนกูไม่อยากลงไปเลยกูไม่อยากลงไปเลยแม่งเหมือนลงไปนรกชัดๆโอ้กูลงไปนรกชัดๆเลยเนี่ยกูลงไปเนี่ย เพื่อนมึงคลานขึ้นมาเองนะเดี๋ยวกูชุบให้ เพื่อนมึงคลานขึ้นมา กูไม่อยากลงไปเลยกูไม่อยากเสี่ยง โอ้แม่งเฝ้าไอ้ฆาตกร ฆาตกรโอ้ยฆาตกรแม่งเฝ้าเพื่อนเพื่อนกูเห็นมันเห็นกูแล้วมั้งนะ เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนไอ้เหี้ยมันตามมึงอะ ฆาตกรมันเฝ้าเพื่อนฆาตกรมันเฝ้าเพื่อนฆาตกรมันเฝ้ามึง มึงคลานมาตรงนี้สิโว้ยมึงจะอยู่นิ่งๆทำไมเนี่ย ตามกูมาจนได้แล้วกูว่าแล้วมันตามกูมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมาไอ้เจสันไอ้เจสันกูลงไปแล้วกูมาช่วยเพื่อนเพื่อนกูมาแล้วกูมาเอ้ามึงลุกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยเข้าตู้ก่อน อ๋อตู้ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยโอ้ ตู้ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยเฮ้ยเอาเฮ้ยกูมาแล้วกูมาอีกแล้วเอาเพื่อนมึงชุบกูไวเกิน ไปแล้วกูไปหาเพื่อนตรงนู้นก็ได้วะ <laughs> จะเป็นไบโพล่าอยู่แล้วเนี่ยไม่นะ เพื่อนเราเหมือนเล่นอยู่สองคนอ่ะคนอื่นแม่งไปแอบกันไหนกันหมดวะเนี่ยฮะ มึงกูเล่นกับเพื่อนในคนนี้อยู่สองคนเนี่ย โอ้ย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 เสียงแม่ง ละลุกลุกลนละลุกลุกลนละลุกลุกลนกูไปโดนกูโดนแน่ๆ นั่นไง โอ้โหมึงเฝ้าขนาดนี้ไม่เล่นกับพ่อไหมเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยเอาเลยเอาตีไอ้เหี้ยนั่นเลย มึ <laughs> งแอบเหรอมึงนอนแอบมึงเนียนเหรอคิดมึงเนียนเหรอ ไม่ช่วยเพื่อนเอาแต่แอบอยู่ในตู้ ไอ้ สัสไอ้สัส ไปไหนแล้วไปหาเพื่อนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนยังไม่มีใครตายใช่ไหม ไม่มีใครตายใช่ไหมครับ กุยส้มมาช่วยแล้วกุยส้มกุยส้มประจันบานอ๋อกุยส้มประจันบานไอเพนกุยส้มช่วยกูด้วยอ๋อ เข้าลูเข้าลู โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมันจะแทงอ้าขี้แตกเข้ารูเข้ารูลู ไปเร็ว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 ไอ้เหี้ยมันมาป่ะเนี่ยเฮ้ยกูไปทางนี้ละกูไปกลับละกูกลับละ มันมาแน่เชี่ยไม่ห้องนี้ห้องนู้นอ่ะกูไปห้องนี้เลยแต่ bye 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 มาแล้วกูจะเสียงมาแล้วขึ้นบนละบ้านแล้วแบบ bye bye เร็วๆขึ้นมาเพื่อนขึ้นมาเร็ว อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง หาของหาของ ทำอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โหทำไมเสียงมาอยู่แถวนี้วะ เขาลูกเขาลูก เอ้าติดเอ้าเฮียติดปีกติดปีกเดี๋ยวติดปีกแล้วบินไปเร็ว ประตูตันตันประตูตันประตูตันกลับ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  ทำไมผมจะเก็บของไปครบเนี่ยอุ้ยเพื่อน Help me Help me เอ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วโอ้ยมันเฝ้าว่ะโอ้ยอย่ากระจอกกระจอกฆาตกรเฝ้าเพื่อนกระจอก กระจอก ออกไปโหแม่งเฝ้ายันเกม Roblox เลยเหรอเพื่อนกูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว กูวายกระตุกไอ้เหี้ยกระตุกป้า
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายและอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆรับชมด้วยล่ะ